คือประเด็นเนี่ยนะครับก็ได้มีการพูดกันคนละหมัดสองหมัดนะฮะฮุนเซนก็พูดอย่างหนึ่งฮุนมาเน็ตก็พูดอย่างหนึ่งและทางด้านนายสมรังสีก็ได้มีการเปิดประเด็นมาว่าการแก้ไขปัญหาระหว่างไทยและกัมพูชามันต้องใช้ข้อตกลงปารีสแต่ว่าข้อตกลงตรงนี้ท่านผู้ชมครับสรุปความก็คือว่า มันเหมือนขว้างมุมแมลงนะครับแล้วก็หันมา กระทบกับ ฮุนเซนแล้วก็ฮุนมาเน็ตมันก็เลยทำให้สองพ่อลูกนี้ไม่ใช้ ก็เลยต้องมีการเข้าไปหยิบยกฮะ สนธิสัญญาแล้วก็อนุสัญญาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ กับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างไทยและกัมพูชา ตอนนี้มันก็จะมีการพูดถึงเรื่องของข้อตกลงนะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับที่ฮุนมาเน็ตมีการออกมากล่าวว่าที่ไทยและกัมพูชานั้นได้มีการเข้ามาประชุมคณะกรรมการระดับที่เรียกว่า เจ บี ซี เขาก็มีการอ้างว่าฝ่ายไทยนั้นมีการยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสน ตามสนธิสัญญาและอนุสัญญาฝรั่งเศสสยามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ก็ล่าสุดท่านผู้ชมครับเป็นประเด็นกันขึ้นมาอีกแล้วฮะหลังจากที่ฮุนมาเน็ตก็ผุดขึ้นมาว่าไทยเนี่ยนะฮะยอมรับมาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนทีนี้ฮุนเซนเนี่ยนะฮะก็ได้มีการออกมาพูดถึงอีกกรณีหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับข้อตกลงปารีสฮะบอกว่าไม่สามารถที่จะนำมาเป็นข้อยุติข้อพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งฮุนเซนก็ได้มีการกล่าวถึงเรื่องนี้ครับแล้วก็พยายามที่จะอธิบายว่าองค์ประกอบสำคัญของข้อตกลงปารีสนะครับได้ถูกบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญของกัมพูชาแล้วเขายังท้าทายนะผู้ที่สนับสนุนข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะปารีสเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหาพรมแดนในปัจจุบัน แล้วเขาก็ถามว่าพวกคุณเนี่ยเคยได้มีการอ่านบทบัญญัติทั้งหมด ของข้อตกลงละเอียดถี่ถ้วนแล้วหรือยัง ฮุนเซนยังได้มีการมาชี้แจงว่าแม้จะมีผู้เสนอนะ ให้ใช้ข้อตกลงปารีสครับก็ตามแต่แต่ว่าในทางปฏิบัติมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฝรั่งเศสกับอินโดนีเซียเป็นประธานร่วมของการประชุมครั้งนั้นรวมถึงประเทศผู้ที่ลงนามอื่นๆต่างก็ไม่เห็นด้วย เขาก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่ากัมพูชาและไทยซึ่งเป็นประเทศผู้ลงนามและกำลังมีข้อพิพาทกันอยู่ณขณะนี้ และกล่าวหากันไปกล่าวหากันมาว่าละเมิดอธิปไตยฮุนเซนเนี่ยจึงได้มีการกล่าวว่า ปัญหาพรมแดนเนี่ยนะครับมันได้มีการยื่นต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วและณขณะนี้ ทั้งสองประเทศเนี่ยก็กำลังดำเนินการเพื่อที่จะบรรลุข้อตกลงสันติภาพก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะลงนามได้ครับในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้โดยที่ไม่ต้องมีการเข้าไปพึ่งพาข้อตกลงปารีส ข้อตกลงปารีสว่าด้วยการยุติความขัดแย้งกัมพูชาอย่างครอบคลุมทางด้านการเมืองหรือรู้จักกันอย่างกว้างขวางในชื่อข้อตกลงสันติภาพปารีส ที่ได้เคยมีการลงนามกันไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของปี สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบสี่ โดยมีสักขีพยานที่มาจากต่างชาติก็คือ สิบแปด ประเทศณขณะนั้น รวมถึงเลขาธิการของสหประชาชาติณขณะนั้นก็มีการเข้ามาร่วมด้วย มันเป็นข้อตกลงครับที่ทำสงครามกลางเมืองในกัมพูชาต้องยุติ ทีนี้เรื่องของข้อตกลงปารีสท่านผู้ชมครับ มันมาอีกด้านหนึ่งฮะก็คือทางด้านของนายสมรังสีฮะก็คือเป็นแกนนำฝ่ายค้านนี่แหละ ตอนนี้ก็ได้มีการลี้ภัยไปยังประเทศฝรั่งเศสแล้วก็มีการเรียกร้องนะเหตุการณ์ปะทะกันฮะระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะครับ มันต้องใช้ข้อตกลงนี้ แล้วก็มีการจี้ให้นะบอกว่าเนี่ยต้องลาออกทั้งหมดฮะผู้นำของกัมพูชาในปัจจุบันนี้ครับคือทางด้านนายสมรังสีเนี่ยนะครับก็ต้องการจะกล่าวว่าอย่างข้อตกลงปารีสเนี่ยนะครับมันเป็นกฎหมาย ก็คือต้องการใช้กฎหมายเนี่ยเป็นอาวุธ ไม่ได้เป็นปืนใหญ่ของเผด็จการ เพราะว่าในช่วงสถานการณ์ที่ไทยกับกัมพูชานั้นกำลังปะทุกันอยู่ครับ สมรังสีเนี่ยจึงได้มีการเรียกว่าพูดแบบหมัดตรงนะครับพูดแบบตรงไปตรงมา ก็สะเทือนไปถึงฮุนเซน แล้วก็ทางด้านของฮุนมาเน็ต เขาก็เลยต้องมีการหยิบยกเรื่องของข้อตกลงปารีสฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็คือเครื่องมือทางด้านกฎหมายแล้วก็การทูตครับที่ชอบธรรมที่สุดแล้วในการเข้ามาปกป้องเอกราช และบูรณาภาพแห่งดินแดนของกัมพูชา มันไม่ได้เป็นระเบิดหรือว่ารถถัง ทีนี้เรื่องของข้อตกลงปารีสท่านผู้ชมครับ ก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นั้น มันเป็นข้อตกลงทางด้านการเมืองระหว่างประเทศฮะในนั้นเนี่ยก็จะมี ห้า ชาติของสมาชิกถาวรความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ที่ได้มีการเข้ามาตกลงร่วมกันว่าจะยุติสงครามที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชานะครับ ข้อที่สองก็คือว่าจะมีการเข้ามารับรองเอกราชอธิปไตยและบูรณาภาพแห่งดินแดนของกัมพูชา และส่งเสริมสิทธิมนุษยชนรวมถึงประชาธิปไตย แล้วก็จะมีการวางหลักฮะความสามารถในการเรียกประชุมประเทศภาคีได้ หากว่ามันมีการละเมิด ใดๆก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับมาตรา สองสิบหก ทีนี้นายสมรังสีเนี่ยนะครับก็ต้องการจะกล่าวว่า สิ่งที่ทรงพลังที่สุดนะของกัมพูชาเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นรถถังหรือว่าเป็นจรวดและลำกล้อง บี เอ็ม สองสิบเอ็ด แต่คือการอ้างสิทธิ์ตามข้อตกลงระหว่างประเทศ ที่นานาชาติเนี่ยเขาก็มีการรับรอง สมรังสีก็บอกว่าอย่าได้เอาฮะชีวิตชาวบ้านหรือแม้แต่ทหารเนี่ยไปแลกกับการสร้างภาพพจน์ของผู้นำเผด็จการ ซึ่งเขาก็หมายถึงฮุนเซนและฮุนมาเน็ต สมรังสีนี่นะครับก็ยังมีการเน้นย้ำว่า ข้อตกลงปารีสนั้นยังมีผลบังคับใช้ แล้วก็เป็นโล่ทางด้านกฎหมายที่มีความชอบธรรมมากกว่าจรวดและลำกล้องของฮุนเซนสิฮะ ทีนี้เขาก็เลยมีการตั้งคำถามว่าทำไมฮุนเซนฮะถึงไม่ได้มีการนำเรื่องของข้อตกลงปารีสมาสู้กับฝ่ายไทย ตรงนี้สมรังสีก็บอกว่าถ้าหากว่ารัฐบาลของฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับปฏิเสธแนวทางการใช้ ข้อตกลงปารีส ก็เพราะว่าข้อตกลงดังกล่าวมันบังคับฮะให้ต้องเคารพสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย ซึ่งระบอบของเขาเนี่ย แหกมาโดยตลอด กล่าวอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าเผด็จการไม่กล้าใช้กฎหมาย เพราะกลัวสะท้อนถึงความผิดของตนเอง หากว่าผู้นำครับไม่เลือกเส้นทางของสันติภาพและกฎหมาย เขาก็ต้องถอย เพื่อเปิดทางให้รัฐบาลครับที่มีเจตจำนงต่อประชาชน สมรังสีเนี่ยจึงไม่ได้ชี้เพียงใช้กฎหมายเท่านั้นนะ เขาก็บอกว่าการใช้กฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยเพื่อมาล้มล้างเผด็จการอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็มีการตั้งคำถามว่าใครกันแน่ครับที่มีการเข้ามาปกป้องดินแดนด้วยความชอบธรรมท่านผู้ชมครับ คือประเด็นเนี่ยนะครับก็ได้มีการพูดกันคนละหมัดสองหมัดนะฮะฮุนเซนก็พูดอย่างหนึ่งฮุนมาเน็ตก็พูดอย่างหนึ่ง และทางด้านนายสมรังสีก็ได้มีการเปิดประเด็นมาว่าการแก้ไขปัญหาระหว่างไทยและกัมพูชามันต้องใช้ข้อตกลงปารีสแต่ว่าข้อตกลงตรงนี้ท่านผู้ชมครับสรุปความก็คือว่า มันเหมือนขว้างมุมแมลงนะครับ แล้วก็หันมา กระทบกับ ฮุนเซนแล้วก็ฮุนมาเน็ต มันก็เลยทำให้สองพ่อลูกนี้ไม่ใช้ ก็เลยต้องมีการเข้าไปหยิบยกฮะ สนธิสัญญาแล้วก็อนุสัญญาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ กับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ฝรั่งเศสสยามครับนำมาใช้เป็นข้อตกลงระหว่างกัน